เมาท์สนั่นดาราสาวสวยมากอีโก้สูงงอนถี่เกินเบอร์จนแฟนทนไม่ไหวต้องขอลา ในวงการบันเทิง มีข่าวเมาส์ดาราแซ่บๆออกมาให้ชาวเน็ตสายเผือกตามสืบตลอดเวลา และล่าสุดทางด้านเจ้าแม่กอสซิบอย่างมาดามกุ้งกิ้งได้ออกมาเปิดประเด็นของดาราสาวสวยคนหนึ่งซึ่งมีความดังแบบจางๆดังไม่มากแต่ว่าสวยเด่นซึ่งเธอจะถูกจับตามาเรื่องความรักเสมอไม่ว่าจะคบกับใครก็มักจะมีข่าวรักๆเลิกๆกันอยู่บ่อยครั้งโดยวงในนั้นได้เล่าว่าดาราสาวคนนี้ได้เลิกกับแฟนเพราะงอนและทะเลาะกันเป็นประจำตอนแรกฝ่ายชายก็ง้อตลอดแต่หลังๆมาฝ่ายชายก็รู้สึกว่ามันเกินไปเพราะฝ่ายหญิงทำตัวเหมือนเด็กๆเอะอะก็งอนขณะที่ฝ่ายชายเป็นคนเพียบพร้อมไปทุกด้านเป็นที่หมายปองของสาวๆเพราะความหน้าตาดีและใจดีแต่พอมาคบกับดาราสาวคนนี้ก็ต้องยอมให้เพราะแทบต้องง้อรายวันวันดีคืนดีอยากให้ปรับอะไรก็โทรไปบอกไลน์ไปแกล้งทำตึงจนฝ่ายชายต้องขอระบายกับคนใกล้ตัวจนข่าวหลุดมาถึงหูเพื่อนดาราสาวงานนี้เพื่อนเลยออกโรงเตือนดาราสาวก็ตกใจเพราะไม่คิดว่าจะมีใครรู้เรื่องนี้สุดท้ายเลยไปวีนกับแฟนหนุ่มฝ่ายชายเองก็ทนไม่ไหวหลังจากนั้นก็ไม่ติดต่อไปหาฝ่ายหญิงอีกเลยดาราสาวก็พยายามง้อแต่ผู้ชายก็ไม่ตอบจนดาราสาวทนไม่ไหวไปหาถึงบ้านแฟนหนุ่มทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วยังบอกกับฝ่ายชายว่าฉันงอนเธอต้องง้อแต่รอบนี้ฝ่ายชายทนไม่ไหวแล้วฝากเพื่อนไปบอกดาราสาวให้หน่อยว่าเราไม่ไหวแล้วขอไม่ไปต่อพอเพื่อนไปบอกเธอก็ไม่เชื่อเลยไปหาฝ่ายชายเลยสาธยายพฤติกรรมฝ่ายหญิงแบบจุกๆสุดท้ายดาราสาวคนนี้ก็ต้องขับรถกลับบ้านแบบเศร้าๆพร้อมบอกเพื่อนว่าฉันไม่ผิดเขาละผิดและต้องเสียใจที่ไม่เลือกฉัน